พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง เป็นพุทธสถานเก่าแก่โบราณอายุหลายร้อยปี ซึ่งได้ปล่อยรกร้างว่างเปล่ามานาน ขณะนี้มีพระจำพรรษาอยู่หนึ่งรูปคือพระอุกิจอธิจิตโต และน้องๆแมวอีก หลายสิบหลายร้อยชีวิต มาอยู่ กับหลวงปู่ และวันนี้มีข่าวดีกับ FC ทุกคนทุกท่าน ซึ่ง FC ผู้ใจบุญ ได้ร่วม สมทบทุน ในการจัด วัสดุอุปกรณ์พร้อมทีมช่าง มาปรับปรุง เปลี่ยนหลังคา ซึ่งเป็นหลังคากระเบื้องหลังคา ทรงไม้ สร้างมาหลายสิบปีแล้ว ตอนนี้ก็เกิดการชำรุด หลังคารั่วบ้างอะไรบ้างต่างๆ ก็ได้ จัดมาวันนี้ช่างก็มา ทำการ รื้อกระเบื้องเก่าออก ครับ รื้อกระเบื้องเก่าออก แล้วก็จะ นำกระเบื้อง ใหม่ที่ FC ได้บริจาคมา มุง ตอนนี้ช่างกำลัง รื้อกระเบื้องเก่า และก็เปลี่ยนไม้ที่ ผุๆไม้ชิ้นไหนที่ผุก็จะเปลี่ยนออก เพื่อให้โครงสร้างได้แข็งแรง หลังจากนั้นก็จะมุงกระเบื้อง ใหม่เข้าไปเพื่อให้ได้ ใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไป ครับก็ขออนุโมทนา กับคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วม บริจาคสมทบมาในการบูรณะ หลังคา ศาลาหลังนี้ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงอำนวยอวยชัยให้ ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดู เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าช่างกำลัง รื้อหลังคาอยู่ หลังจากรื้อเสร็จก็จะนำกระเบื้องตรงนี้ครับ นำไปมุง และจะค่อยถ่ายให้กับ FC ทุกคนทุกท่านได้ดู ในลำดับต่อไปขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ